สวัสดีครับ วันนี้จะมาตั้งค่าซิโน timer กันนะครับ ให้กดคำว่าเซตนะครับ ปุ่มนี้ค้างไว้นะครับ กดแช่ค้างไว้นะครับ ผมจะตั้งค่านะครับ โปรแกรมอันแรกนะครับ ไว้ที่ 240 นะครับ กดเซตอีกทีนึง โปรแกรมอันที่ 2 นะครับ ตั้งไว้ที่ 239 นะครับ กดเซตอีกทีนึงนะครับ โปรแกรมที่ 3 ตั้งไว้ที่ 0.1 นะครับ เซตอีกทีนึง โปรแกรมที่ 4 นะครับ ตั้งไว้ที่ 180 นะครับ อันนี้กรณีไฟตกนะครับ กดเซตนะครับ โปรแกรมอันที่ 5 นะครับ ตั้งไว้ที่ 182 นะครับ กดเซตนะครับ โปรแกรมอันที่ 6 ตั้งไว้ที่ 0.1 นะครับ โปรแกรมอันที่ 7 นะครับ ตั้งไว้ที่นะครับ ค่า 40 นะครับ อันที่ 7 โปรแกรมอันที่ 8 นะครับ ตั้งไว้ที่ 0.5 นะครับ โปรแกรมอันที่ 10 นะครับ 9 นะครับ ขออภัย ตั้งไว้ที่ 60 นะครับ โปรแกรมอันที่ 10 นะครับ ตั้งไว้ที่ 2 นะครับ แล้วกดเซตนะครับ กดวนไปโปรแกรม 11 นะครับ เป็นอะไรครับ AU นะครับ ถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ เรียงตามนี้เลย 12 นะครับ เป็น IUH นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าสะกดถูกพูดถูกไหม 12 นะครับ มี 12 โปรแกรมนะครับที่ผมใช้นะครับ ดูอันแรกเลยนะครับ ตัวซิโน timer นะครับ ป้องกันไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ กรณีที่ผมใช้นะครับ ผมใช้ในตู้นี้นะครับ เป็นสวิตช์ PoE นะครับ ของกล้องวงจรปิด เป็นไฟเลี้ยงนะครับ ผมใส่ตัวนี้ไว้ป้องกันไฟนะครับ ไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับ ค่าที่ผมใช้จะมีอยู่ 12 โปรแกรมกดเซตค้างไว้ครับ อันที่ 1 นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 241 นะครับ อันที่ 2 กดเซตไล่ไปเรื่อยนะครับ ตั้งไว้ที่ 239 3 นะครับ 4 ตามนี้เลยนะครับ 5 6 7 8 9 นะครับ กดเซตไปเรื่อย 10 11 แล้วอันสุดท้าย 12 นะครับ กดเซตอีกทีก็จะไปนะครับ จบนะครับ P13 END นะครับ 8 จบนะครับนะ กดอีกทีก็จะมาโหมดปกตินะครับ มีทั้งหมด 13 โปรแกรมนะครับ ผมก็ตั้งตามลำดับที่กดเซตให้ดูไว้นะครับ นี่นะครับ ใส่สำหรับตู้สวิตช์ PoE ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดตู้ ล็อกประตูนะครับ อันนี้ก็ใช้งานได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวชิโนไทเมอร์นะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย